ผจก.มะเดี่ยวออกมาโพสต์ตอบกลับผู้บริหาร บอกว่าผมไม่โอเคกับเรื่องนี้
อืม
หลังจากที่บอสโจ ยมนินทร์ออกมาโพสต์รัวๆ ชนิดแบบรัวจริงๆนะสาวกุ๊กใช่ไหม
ใช่ รัวแบบไม่หลับไม่นอน จนผู้จัดการมะเดี่ยวเนาะ
อืม
บอกว่าเอายานอนหลับให้แกกินหน่อย
อืม
แกจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน
อา
แกจะได้ไม่โกรธ
อา
ไม่โมโห อะไรประมาณ
อา
นี้ เออ
อืม
เรื่องมันเกิดมายังไงสาวไอ
อืม
อะ ลองพูดมาสิ
อืม อา ก็คืออันดับแรกเลยเนาะ สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อวานนี้เนี่ยแหละ
อืม
ก็คือช่วงหัวค่ำนะ ช่วงดึกแล้ว
อา
บอสโจ ยมนินทร์เนี่ยได้มีการโพสต์ในเพจเฟซบุ๊กส่วนตัว ก็คือหนุ่มโจ ยมนินทร์ นามวงศา สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
บอกอย่างงี้นะ ทีมตลกคุณกำลังละเมิดเวลาของวงจากเวลา ยี่สิบห้า นาที ตอนนี้ทีมตลกปาเข้าไป ห้าสิบ นาทีกว่า ทั้งด้น
อืม
ทั้งบ่ฮา คนเบิ่งก็เมื่อยอยู่เด้
อืม
วงเล็บเล่นอยู่ในกรอบแล้วมันจะสนุก ยี่สิบห้า นาที ลองผิดลองถูกมาจะเป็น สิบ ปีละ
อื
เออ
ม
คือพูดถึงทีมตลก
ทีมตลก แล้วก็
เออ ว่าเล่น จ้ะ
อืม แล้วก็มีอีกโพสต์ ก็พูดถึ ถึงเรื่องตลกเหมือนกันว่า
อา
ตลกเริ่มจากพรุ่งนี้จะเล่นมุกไหนก็เล่นไป แต่เล่นให้จบภายใน
อืม
ยี่สิบห้า นาที อย่าล้น อย่าละเมิดเวลา
อืม
เอฟ ซี ช่วยดูผม ช่วยผมดูด้วย เออ เอฟซี
อืม
ดูช่วยผมด้วย เพิ่นว่า
อา
ค่ะ
อา คือตอนเนี้ย ก็คือเหมือนกับว่า เรื่องตลก
ตลกเป็นหลัก
ตลกหรือไม่ตลก อาเหมือนกับว่ากินเวลา
เออ ตลกหรือไม่ตลก ถูก
อืม
สาวไอ แล้วทีนี้ อ่า บอสโจก็ได้เอาแชตมาเปิดเผย มาเปิดอยู่นะว่า ใครจะโกรธผมก็โกรธ
อืม
เออ
อืม อืม
อ่า แล้วก็มี อ่า แชตเนี่ย จากแชตนี้เนาะ สาวไอเห็นอยู่เนาะ
จ้ะ
อา
จ้ะ
นั่นแหละบอสโจได้บอกว่า
อืม
เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งที่ตามมาหลายงาน
อืม
อ่านเอา
อืม
ผมพูดเสมอว่า
อืม
วงให้เวลา ยี่สิบห้า นาที หมู่เจ้าบ่เห็นความสำคัญของคำพูดบ่น้อทีมตลก
อืม
ใครจะโกรธให้ผมก็โกรธ
อืม
ผมต้องเอาวงผมไว้ ผมอยู่กับวงมาตั้งแต่เด็ก บริหารวงมาเต็ม
อืม
ๆ สิบ ปี ผมลองผิดลองถูกมาหมดละ
อืม
ถ้าเล่นในยี่สิบห้า
อืม
นาทีหรือสุด ๆ ไม่เกิน สามสิบ นาที ประชุมกี่ครั้งผมก็พูดคำนี้ แต่นี่คืออะไร จะเป็นชั่วโมง ถ้าเล่น ยี่สิบห้า นาทีไม่ตลก ผมยังโอเค ยังอภัยประคองกันไป แค่นี่ไม่ตลกและยืดอีก เพื่ออะไรเล่นกันแบบไหน
อืม
จากคนสนุก
อืม
จนหน้าเวทีขน อ่า ขนทำให้โชว์อื่นกร่อย จนทำให้เอ่อ
อืม
โชว์อื่นกร่อย ใครโกรธผมก็โกรธเลย
อืม
ทุกคนคืออาชีพ ทุกคนคือมืออาชีพ คุยกันสิครับ เรียกทีม
อืม
เรียกกันมาคุยสิ
อืม
เราทีมเดียวกัน วงเดียวกัน ไม่ใช่เสยเล่นพอแล้วไผ
อืม
แล้วไผแล้วมัน เราทำงานทีมเวิร์กนะครับ
อืม
อา เพิ่นก็พิมพ์
อืม
เพิ่นก็พิมพ์ตกแหน่เนาะ พิมพ์อยู่ในกลุ่มตลกใหม่ล่าสุดของสาวน้อยค่ะพี่น้อง
อืม อืม
สาวไอ สาวกุ๊กเห็นเหตุการณ์มื้อหนึ่งมีแฟนคลับไปถ่ายเอาลงว่า เกิดอิหยังขึ้นเมื่อช่วงที่อุ๋งอิ๋งขึ้นมา
อืม ๆ
พออุ๋งอิ๋งขึ้นมาปุ๊บ
อืม
อุ๋งอิ๋งลง
อืม
เอฟ ซี พากันหอบสาดออกมาว่าซั้น
อืม อืม
เออ เขาโพสต์ในระยะคลิปสั้น
อืม
ๆ น่ะ ในช่วงนั้นน่ะ
อ
เอือ
ม
มันน่าจะ
ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันกับ
บวก เออ มันเกี่ยวกันหรือเปล่า
โพสต์ ของบอสโจหรือเปล่า แต่ที่แน่ ๆ ก็คือ อันเนี้ยคือเหมือนกับว่าไม่พอใจอย่างแรงนะ เพราะว่าเห็นโพสต์รัว
อือๆ
ๆ ต่อกันเลยในเรื่องของตลก
ใช่
แล้วก็บอสโจเนี่ยแสดงจุดยืน
ใช่
แล้วก็แสดงความคิดเห็นของตนเองอย่างชัดเจนในเรื่องของตลกเนี่ย บอกว่าเนี่ย ถึงไม่คิดเหมือนเรา แค่คิดคล้ายเรา โดยมีเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายเดียวกัน
อืม
ฟังความกัน มันก็ร่วมงานกันได้แค่นั้นเอง
อืม ใช
อืม
่
จากนั้นก็ยังมีต่ออีกนะสาวกุ๊ก
ค่ะ อืม
คาหยังคือสิเว้าบ่ได้ เฟซก็เฟซคู่
อืม เออ
เออ
แล้วก็ต่อ
ยังไม่พอต่ออีก
เออต่ออีก ใช่ ยังต่ออีกว่า
อืม
ตามยุคตามสมัย ตอนนี้หมอลำแทบทุกวงไปแสดงที่ กทม. หรือเทสต์งานแล้วที่ กทม. ไม่มีตลก ไม่เล่นตลก แล้วคนสนุก อ่า ย้อง เขาเรียกว่าอะไรนี่ สกริปต์
ญ้อง
ญ้องสกริปต์อ๋อ
ๆเออ
สุดยอด พิมพ์เป็นภาษาอีสานเนาะ
เออ
ญ้องสกริปต์สุดยอด
จ้ะ
มันมาก ไหลดีขนาด ลื่นดีเลย
อืม
ถ้าผมจะนำมาปรับที่อีสานบ้าง
อืม
ในช่วงโชว์คือไม่มีตลก อ่า
อืม
เพื่อสกริปต์จะได้ลื่นไหล แล้วตลกค่อยไปเล่นช่วงรำ
อืม
หรือท่านคิดยังไง คอมเมนต์มาที ขอฟังเสียงส่วนมาก น่าจะขอฟังเสียงจาก
อืม
เอฟ ซี เนาะ เออแล้ว
อืม
เอฟ ซี ก็มาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
อืม
คนอีสานต้องการตลกเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เอาตลกเล่นช่วง
อืม
สี่ทุ่มครึ่ง ก็ได้ คนเยอะเล่นง่ายได้ฮากว่าเอาตลกไปไว้แทรกช่วงรำ
อืม
คนฟังบ่รู้เรื่องดอกครับ
อืม อืม
เออ เพราะว่าคนเมาแล้วหลังจากนั้น
อืม
เออ
อืม
ประมาณนี้
อื อ ๆ ๆ ๆ
อืม
อา ก็คือเอาอย่างง่าย ๆ เลย ก็คือตอนเนี้ย ก็คือจะปรับเรื่องตลก
อืม
ถูกไหม
ใช่
ก็คือเหมือนกับว่าเนี่ย
ใช่
ตลก คือในมุมมองของบอสโจเหมือนกับว่า ตลกเนี่ยอาจจะยังมี
อืม
แต่แค่จะปรับให้มันสั้นลง
อืม
ให้มันสั้นลงจากเดิมที่มันยาว แล้วก็อาจจะเพิ่มมุกให้มันสนุกสนานกว่านี้
ใช่
มันจะได้เอนเทอร์เทนคนดูหน้าเวทีเอาอยู่
อาใช่ นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วเรื่องนี้ลามไปถึงวงสองด้วย สาวน้อยลำเพลินโชว์
อืม
เออ
อืม
แล้วผู้จัดการมะเดี่ยว ใช่ไหม เป็นผู้จัดการดูแลอยู่ในวงนั้น
อา
เออ
อา
เพิ่นก็ออกมาโพสต์เนาะ
อืม
สาวไอเนาะ เพิ่นก็โพสต์ว่า
จ้ะ
ตอนแรกจ่มให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้ลามมาใส่วงข้อยแล้ว
อืม
ฝากเลขาเอายานอนหลับให้กินด้วย แบบนี้ผมไม่โอเค เออ แล้วก็แท็กรูปหา
อา
อ่า อยู่กับบอยเบิกบาน
อา
ล่าสุดมาชวนไปเล่นน้ำสารคามมื้ออื่น กูก็บ่ไปแฟนกูหวง
เออ
เพิ่นว่า แต่ว่าในคอมเมนต์นี่เว้าถึงว่าผู้ใดเป็นทีมตลก
อือฮึ
เบิ่งเอาเด้อ ฟังเอาเด้อ
เออ
เออ
เออ เออ
เออ นั่นแหละ
คือบอสโจไปคอมเมนต์ด้วยบอกว่ายี่สิบห้า
ยี่สิบห้านาทีนะ
นาทีนะ
อืม ใช่
บอกคนนี้ด้วย
ใช่
อืม
เออ ประมาณนั้นแหละ
อืม
แล้วก็ทางบอสโจก็ยกตัวอย่าง
อืม
อย่างวงใหม่พัชรีเนาะ
อื
เออ เพราะว่าช่วงนี้ใหม่พัชรีกระแสเพิ่นมาแรง
ม
แรงมาโอ๊ย
อืม
แรงมาแต่ปีก่อนแล้วเนาะ ไปไสนี่แฟนคลับนี่แตก
อา
เพราะว่า
อืม
แฟนคลับมักที่ตัวใหม่พัชรี มักเอนเทอร์เทน
อืม
มักอิหยังจั่งซี้แหมแล้ววงเพิ่น
อืม เขาเอนเทอร์เทนดี
เออ เลาเอนเทอร์เทนดี เลาเว้าเป็นกันเองแหม นั่นแหละ
อืม
ล่าสุดบอสโจก็เว้าถึงใหม่พัชรีว่าสะออนเลาคัก เลาเล่นไสคนเต็มวิก
อืม
เต็มสังกะสี
อืม
เอ่อ เต็มทุกงานก็บ่มีตลกนะ หมอลำใหญ่ต้องมาวิเคราะห์กันแล้ว
อืม
หรือจะย้ายตลกมาใส่ช่วงลำ
อา
เพื่อให้สคริปต์ฟาด ๆ คือกทม ยุคเปลี่ยนตลาดเปลี่ยน
อืม
อันนี้ผมคิดเล่น ๆ นะ เลยมาโพสต์ หรือท่านคิดยังไง ว่าซั้น
อา
เออ หรือว่า
อาแล้วเรา สอง คนเนี่ยคิดยังไง?
อืม อืม อ่า
สาวกุ๊ก
คันแม่นเราเนาะ เราก็มักอยู่เดะในช่วงที่คันว่ามีตลกก็ขึ้น
อืม อืม
ขึ้นช่วงต้นต้น ต้นต้นช่วงใกล้
อา
อ่า พอโชว์วงอะไรเสร็จแม่นบ่ เปิดวงเปิดอิหยังแล้วแล้วน่ะ
จ้ะ
เออ พอร้องเสร็จปึ๊บ
อือๆ
เอาตลกมาคั่นก่อนก็ได้
อืม
เพราะว่า
อือๆ
ช่วงนั้นคนบ่ทันได้เมา คนบ่ทันได้ม่วนคักแหม คนจะไปม่วนช่วงดึกดึกท้ายท้ายเดะ
อือ ๆ
ซาเราสังเกตเนาะ
ถูกถูกๆอา
สำหรับเราคือกัน เราก็สิม่วนช่วงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนเราไหลแล้ว ถ้าแม่นว่า
อา
ช่วงนั้นปึ๊บ อ่า เนาะสาวไอเนาะ กำลังม่วนอยู่ ตลกมาคั่นเป็นครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งมันก็หงอยแหม
เออ
แล้วมันก็อยากนอน
อารมณ์มันลงเนาะ
เออแล้วมันก็กลับ
เอออารมณ์ค้างว่าง่าย
แม่น อารมณ์ค้าง ประมาณนั้น
เออๆ
คันแม่นเรานี่แหละ
อืม
ก็คิดว่า เอา เอาตลกไว้ช่วงแรกแรกก็ดีคือกัน
อา
เอ
ใช่
อ
ๆ ๆแล้วก็
อืม
อ่า เขาเรียกว่ามุก
อืม
มุกตลกเนี่ย ก็คืออย่างที่ว่าอาจจะปรับเวลาไม่ต้องยาวมาก แต่มุกเนี่ยต้องตบมุกให้มันตลก
อืม อา
จริง ๆ ให้มันสร้างเสียงหัวเราะหน้าเวทีได้จริง
ใช่
ๆเนาะ
ใช่ อา
อืม
สาวไอ แล้วบอสโจก็ได้ออกมา สรุปหรือคิดคร่าว ๆ นะเพิ่นว่า
จ้ะ
สำหรับวงสาวน้อย หรือจะเป็นโมเดลให้กับวงหมอลำสำหรับตลก ผมจะให้ตลกเล่น
อืม
หรือออกไปจอยหน้าเวที คือช่วงหลังเช็กซาวด์ประมาณ สองทุ่ม
เช็กซาวนด์อืม
จนถึงเจ้าภาพจะเปิดงานก่อน สามทุ่ม แล้วช่วงแสดงสามทุ่ม
อืม
เข้าสู่ช่วงคอนเสิร์ต โชว์อย่างเป็นทางการ เพื่อสคริปต์ลื่นไหลฟาด
อืม
ๆ สับ ๆ โชว์คอนเสิร์ต
อืม
ชุดการแสดงแสงสีเสียง
อืม
จนถึงช่วงรำ
อืม
ทีมตลกค่อยมาจอย มาเจอกันอีกทีในช่วงลำเรื่อง รอดูสาวน้อยจะทำให้ดูเลยครับ เออ โมเดลนี้แหละ ไม่แน่จะเป็นงานหน้าเลย คิดแล้วทำรอผลลัพธ์ครับ เออ อันนี้ก็เห็นด้วยนะ
ปรับตามยุคตามสมัยเข้าใจปัจจุบัน
อืม อืม
เออ เขาบอกว่าจั่งซี้
เออ ใช่ ฉัน ฉันเห็นด้วยกับบอสโจนะ เอาตลกมาในช่วงก่อนเปิด
อืม
ก่อนเปิดงานก่อน
อืม
สามทุ่ม น่ะ ช่วงนั้นน่ะ
ใช่
เปิดไว้เลย
ใช่
เออ
เออ
เอาตลกเรียกคนดูเข้ามาได้ด้วยนะ
ใช่ๆ
ในช่วงนั้นน่ะ
ใช่ ใช่ๆเออ
เออ ก็นั่นแหละ เล่นไป
แล้วก็เราไปดูล่าสุดสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ สาวกุ๊กเนาะ
อืม
ก็สนุกนะ เอาพูดถึงตลกอะสนุกแต่ว่าอาจจะอย่างที่บอสโจว่าก็ได้
อืม อืม
ก็คืออาจจะยืดเยื้อ หรือว่ามันยาวเกินไป
อืม
แต่ว่าสนุกอยู่
ก็
อาจจะย้ายมาช่วงต้น
ใช่
ต้นก่อนที่จะทำการแสดง
อืม อืม
และหลังจากนั้นมันเริ่ม ไฟมันเริ่มลุกเนาะ เริ่มติดลมแล้ว
ใช่เออมัน มันเริ่มติดลม
ก็ปล่อย Medley ยาวอย่างเดียว
มันก็เลย ถูก นั่นแหละ
อืม
อย่างเช่นอ่า
อืม
ผู้จัดการมะเดี่ยวบอกว่าไม่พอใจ ไม่โอเค ก็คือเพิ่นก็จะหยอกกัน เพิ่นก็บ่ได้จริงจังอิหยังดอก เพิ่นก็เชื่อใจผู้บริหารนั่นแหละ อา เชื่อใจบอสโจ
อืมอือ ๆ
อยู่แล้วตามคำสั่งอยู่แล้ว
อื
แต่ว่าการอันนี้เพิ่น
ม ๆ ๆ
เพิ่นมักเฮ็ดคอนเทนต์ มักเว้าหยอกกันอยู่เรื่อยนะ
เออ
เออ
เออ ๆใช่
ก็บ่ได้มีหยังเนาะ ในเรื่องนี้เนาะ
ใช่ใช่
อืม
ก็คือบอสโจ ยมนินทร์เองก็ไว้ใจ ผจก.
อืม
มะเดี่ยวเป็นอย่างมากนะ
ใช่
ให้ดูแล น อ่า ทำหน้าที่ดูแลซัปพอร์ตสาวน้อยลำเพลินโชว์ และสาวน้อยลำเพลินโชว์เองเนี่ย ตอนนี้ก็คือบอกเลยว่าผลงานปีนี้คือปังคือเลิศเป็นหมอลำน้องใหม่ที่เลิศไม่เบาจริง
อืม เลิศ
ๆ
แล้วก็มาแรงด้วย ขนาดเพิ่งเปิดฤดูกาลแรกเนาะ
ใช
เอ่อ
อะ ยังไงเราก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้ง
ค่ะ
บอสโจ ยมนินทร์นะคะ ผจก.มะเดี่ยว
ค่ะ
แล้วก็ทีมตลกทั้งสาวน้อย หนึ่ง แล้วก็สาวน้อย สอง อาจจะพัฒนามุกตลกให้มันมีอะไรแปลกใหม่เพิ่มขึ้นเนาะ
ค่ะ
สาวกุ๊กเนาะ
ค่ะ
อ่ายังไงเราสองคนก็จะมาอัปเดตที่นี่นะคะ
ค่ะ
ที่ช่องสาวกุ๊กเขมราฐ แล้วก็ช่องสาวอาร์ตหมอลำนิวนะคะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้เราทั้งสองคนก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้
ค่ะ
พบพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ